กันล่งกันเลี่ยนนะพวกนี้
นี่เหรอ กินกับไส้กรอกอีสานเนี่ยเหรอ
เออ นี่มัน
อืม
ลูกลูกมันโดกเนาะแต่ใบใบมันหนามันมองไม่เห็นนะ
อืม นี่ดอกอะไรอะพ่อ
ดอก บานไม่รู้โรย
เหรอแล้วนั่นผักอะไร พ่อปลูกหลายอย่างเหรอ
ผักกาด มีสองสามอย่าง
อืม
ผักกาดขาวผักกาดเขียว
อืม
นี่เอา
อ๋อ
ใบเอาเอาลูกมันหนูอย่าไปเหยียบเข้า
เอ้ย กะเพราแดงเหรอพ่อ
ใช่ นั่นถัดไปนั่นในต้นใน
อืม แมงลัก
ใบเขาเรียกอะไรวะ
มันออกดอกแล้วเนาะ แมงลัก อันนี้เสาวรสเหรอ
เขา
เก็บไปแล้วนี่ เก็บไปเยอะแล้วนี่
มันร่วงเอง
มันร่วงเหรอ
ปีนี้
อุ้ยร่วงจริงๆด้วย
ปีนี้ลูกไม่ดก
เดี๋ยวกลับมาเอา ลูกไม่ดกเหมือนปีก่อนเหรอ
อ๋อนี่ไงลูกหนึ่งให้มันร่วงมัน มันค้างอยู่ตรงนี้
มันร่วงเองใช่ไหม
ร่วงเอง
อืม เอาที่พ่อเก็บไปในบ้าน อ๋อนี่ไงพ่อข้างบนนี้ก็มี
มันใบมันหนามองไม่ค่อยเห็นไหน
นี่ นี่ เก็บ
เหลืองยัง
เหลืองแล้ว
เออมันร่วงเอง นี่ลูกหนึ่ง
อืมตาดี
ใบมันหนามันมองไม่ค่อยเห็น
แต่นี่งานลูกใหญ่นี่ไงลูกใหญ่เหี่ยวเหี่ยว เอาไว้ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวหนูเก็บให้ เสาวรส เสาวรสคุณตา ลูกดกทุกปีเลย แต่ว่าปีนี้ไม่ดก อะไร
ก็เสาวรสนั่น
อ๋อ
นู่นลูกหนึ่งข้าง
มันแอบอยู่ใต้ใบเนาะ มองไม่เห็น
เออใบมันถี่มาก
นี่เจออีกลูกนึงตรงนั้น
โน่นน่ะบ้านใน บ้านเล้าหมูโอ้โห
เยอะเหรอ เออ เดี๋ยวต้องไปเล้าหมูนะ เฮ้ย แต่วันนี้หนูต้องไปทำความสะอาดไอ้กุไอ้นี่แม่ก่อนโกรธแม่
ไปทำมันให้มันเรียบร้อยก่อน
เออ จ้ะ มีต้นอ้อย ต้นอ้อยพอล้มแล้วมันก็เกิดขึ้นมาอีกเหรอพ่อ
ต้นมังคุด
นั้นมังคุด อืม มีต้นอะไรอีก มะนาวเหรอ
มะนาว
มะนาวมันไม่ค่อยงามนะใบมันหยิกๆนะพ่อเนาะ
อืมไม่ได้
ไม่ได้ใส่ยา <laughs> นี่มะนาว
ดีมันยังมีลูก
มะกรูด มะกรูดอ่ะพ่อ ก็มังคุดเหรอ เออมันก็งามอยู่นะ
โอ้มันล้างแล้วนี่หว่าต้น
อะไรพ่อ
ต้นพึ่ง ไป พูดมันล้างมันเหรอ
อ๋อ แปลว่าอะไรล้าง
มันก็ มันก็ไม่อยู่ไง
มันไปแล้วใช่ไหม
อืม
มังคุดจะออกลูกเมื่อไหร่ล่ะพ่อ
ไม่แน่นะเห็นลูก ไอ้ใบเยอะๆอย่างนี้ก็
โอ้มะกรูดสูงเลย
สูง
หนูไม่มาสามปีสูงขนาดนี้เลยเหรอ
อืม ไม่ได้ตัดยอดมัน
ถ้าอยู่อเมริกาคงจะสนุกเนาะ เก็บมันเลย
ขายขายเนาะ
เก็บขาย อันนี้อะไรอะพ่อต้นอะไร นี่
อ้าวทุเรียน
ทุเรียนสองต้นใช่ไหม
สาม
สาม
แน่ต้นละพัน ต้นต้นละพันไม่สูง
อ่า
เตี้ยลงเตี้ยลงต้นข้างในนี่นี่ต้นละสองร้อยห้าสิบสูงสูง
แล้ว ไหนต้นสูง
นี่ไง
อ๋อสองร้อยห้าสิบ ต้นละพันอยู่ไหนข้างในนู่นนะ
นั่นไงข้างๆมัน
อ๋อ อ้าวพ่อทำไมปลูกติดกันอ่ะ
พ่อเห็นมันไม่ไปไหนมาไหนพ่อเลยเอาเอาต้น
จะตาย อย่างดีเลย โอ้ สุดยอดเลย ต้นนี้ก็ยังไอ้นี่เนาะ
ต้นนั้นนะที่แรกดูดีเอาไปมาอยู่ๆมันจะตายพ่อจะปล่อยมันทิ้งแล้ว
มันฝนตกไง อันนี้มะขามเหรอพ่อ
มาวัน มะขาม
อืม โหมะพร้าวต้นใหญ่อยู่นะ
นี่ใหญ่อยู่ต้นเดียว
อ๋อ
ไอ้ใดมันบอกว่าอยากได้ยอดมะพร้าว ต้นในนั่นไง ต้นโอลิฟไงมะกอกน้ำ
อ๋อ
เอาไหม
เอามะพร้าวนะ น้ำมะพร้าวมีน้ำเปล่า โอ้นี่ไงต้นนี้ก็มีลูกอยู่ แต่มันยังเล็กๆ
เสียไฟ
ต้นไหนสอยได้อะพ่อ
นี่ต้นเห็นมีลูกหนึ่ง นี่อยู่บางอยู่ทางโน้นมี
ลูกตรงนั้นก็มีนะต้นนั้นเราเห็นอยู่
ฮะ
ต้นนู้นนะ
ต้นยังไม่แก่
อ๋อ
นี่ต้นลูกนี่น่าจะแก่แล้ว
เออต้นนี้ลูกใหญ่ มีอยู่สามลูกอะ
นี่นี่ลูกนี้
หนูเอาให้ไหม ให้ดาเลนเอาไหม
ไม่ต้อง ลูกนี้น่าจะแก่แล้ว โอ้มีหลายลูกเหมือนกันเลย พ่อไป ตอนหนึ่งมันมีตั้งเจ็ดแปดลูกนะนี่ มันติดกระท่อนกระแท่น
อ๋อลูกเดียวก่อนก็ได้ค่ะพ่อ
นี่ไงลูกนี้
หนูคิดว่าต้นมันเตี้ยเนาะสูงเหมือนกันเนาะแต่อันนี้คือเตี้ยแล้ว สูงกว่านี้ก็ต้องให้ลิงขึ้นเลยใช่ป่ะ
มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆ
อ๋อ ระวังนะพ่อ <laughs> มันแตก
เอออยู่ เออมีหลายลูกอยู่มันบังอย่างนี้ เอาบันไดมาก็เป็น ไปหิ้วไป เอา หาอะไรมาใส่น้ำใส่เนื้อมันสิเอาช้อนมา โน่นเราไปแบ่งกันกิน
กิน coconut ไหมลูก coconut มาลูก อืม มันลาว นะ โอ้ให้มามีดู <laughs> ชอบไหมคะ
อือฮะ
ขอบคุณนะไดยังนะไดนะแพลว ขอบคุณค่ะกัน
Are you getting that?
แล้วหนูจะห่อดอกได้ไหม
เฮ้ยสวยจังเลย
ได้ค่ะ
สวยจังเลย
<laughs>
ต้นเท่าไหร่อะคะ
I saw so many. Thank you, honey.